โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel Sketch ครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกครับผมมันมีชื่อว่า Squid Game นะครับผม อะไรเนี่ยน่าสนใจครับ ปิดเลย แน่นอนครับผม <laughs> ซีรีส์มันดังเนาะ ก็เลยลองเอามาแคสใน Minecraft แบบด่านนี้นะครับ ด่านที่คุ้นเคยนะครับผม เห็นเด็กผู้หญิงตรงหน้าแล้วนะครับ จำน่าจะจำด่านนี้ได้ใช่ไหมครับ ได้แล้วครับ ใช่แล้วครับ ด่านแรกด่านนี้ก็คือ A E I O U นั่นเองครับผม ที่เห็นไอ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 ที่อยู่ในนี้คือไอที่ไอที่เห็นอยู่เนี่ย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  ไอฉากที่เห็นอยู่นี่นะครับ แน่นอนผมพูดได้คำผมพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าผมทำเองนะ ไม่ได้โหลดแมปนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่โหลดแมปมาหรือเปล่า ว่าแม่แน่นอนนะผมไม่ได้โหลดแมปนะทำเองนะครับ แน่นอนครับผมก็อยู่กับตัวละครอะไรอ่ะ อ่าก็มีพวกผู้เล่นมากมายนะครับผมแข่งขันนะครับ นะครับ ก็จะมี ตัวละครที่มีชื่ออะไรอย่างนี้นะครับ มีหมดนะครับผม ก็ นะครับ ก็มีผู้เข้าแข่ง เล่นเกมประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ว่าจะมีใครรอดไหมเนาะ โอเคครับ ด่านแรกนะครับผม A E I O U หรือ Red Light หรือ Red Light Green Light นะครับผม แน่ครับ แน่นอนครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ พี่ ดี วี จี พี่ไปโหลดแมปมาหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ อ่า ทุกคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ ก็โอเค ก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับ ก็ พูดได้คำเดียวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะผม ช่วยกดไลค์ตอนนี้เลยครับ แล้วก็เราก็จะมาเล่นเล่นกันนะครับผมว่า นะผมที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีเด็กนะครับ เป็นตุ๊กตาเด็กน้อยนะครับ อืม แล้วก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่นะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นพวกเจ้าหน้าที่นะครับผม อ่า รูปร่างอาจจะไม่เหมือนนะครับ ก็คงไม่เป็นไรเนาะ นะครับผม Squid Game โด่งดังนะครับ ก็ประมาณเนี้ยเนาะ ครับก็จะพาสำรวจก็พาสำรวจแมปเลยดีกว่านะครับเป็นแมปแมปก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ก็สั้นๆนะครับหลายคนจะบอกว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะง่ายเกินไปนะครับ อะไรเงี้ยเนาะ ก็อันนี้นะครับเริ่ม เนี่ยสังเกตครับอันนี้คือเส้นใช่ไหมวิ่งไปก็โอ้ชนะพอดีนะครับ ก็ เสียงตุ๊กตาเด็กนี้นะครับก็ก็ไม่ได้ลงมอดเนาะเอาบล็อกมาทำนะครับเป็นตุ๊กตาเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงมอดนะผมก็ เหมือนเดิมครับตามที่ผมบอก ตามที่ผมบอกเลยครับว่า ตามที่ผมพูดเลยนะครับว่า ไม่ได้ลงมอดเนาะ ก็ไม่ได้ลงมอดนะครับ แน่นอนนะครับผมซีรีส์เกาหลีมันก็โด่งดังอะเนาะ เพราะว่าใครที่เคยดูก็น่าจะเคยเห็นนะครับ ก็โอเค ก็ถ้าเดี๋ยวก็ตอนนี้นะครับก็เราจะกด ก็จะมาเล่นกันนะครับก็ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็เริ่มเลยนะครับผมก็โอเคผมจะร้องเพลงนะครับ นะครับ ก็อาจจะอาจจะมีร้องผิดบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค ก็แล้วก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับให้คุณผู้ชมนะผมกด ไลค์ ตอนนี้เลยครับผม ก็รีบๆก่อนนะครับเมื่อกี้คุณอะไรโอคุณตาโออิวนำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ๋อจังด็อกซู ไอหัวโจกนะครับผม นี่ครับคุณตาโออิวนำ <laughs> ไม่ได้ลงมอดนะไม่ได้ลงมอดนะพูดได้คำเดียวนะว่าไม่ได้ลงมอดนะครับก็โอเคถ้ากดไลค์แล้วชอบก็ไปกันเลยครับผมเอาแล้วนะ โกโกวาโกชิเพียสมิดา ครับผม หันไปแล้วครับเด็กหันไปแล้ว โกโกวาโกชิเพียสมิดา อาจจะมีร้องผิดร้องถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ โกโกวาโกชิเพียสมิดา นะครับใครที่ แน่นอนครับเมื่อเด็กๆร้องเพลงนี้นะครับทุกคนน่าจะจำได้ใช่ไหมนะ ไปครับผมไปต่อครับโกโกวาโกชิเพียสมิดา ครับหยุดก่อน โอเคโกโกวาโกชิพิกาสมิดา อ่าชนะแล้วครับผม นะครับก็อาจจะ ร้องผิดร้องถูกบ้างไม่เป็นไรนะ นะครับ ก็ผมร้องผิดร้องถูกก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็โอเคครับ เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา ครับ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าผมสวดอะไรนะครับ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับ โอ้โห เราสามารถมองกกนเด็กได้นะครับเว้ย เอออย่าคิดลามกครับผม <laughs> รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับ ก็ชนะนะครับผม ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ หลายคนอาจจะบอกพี่พี่สวดพี่สวดอะไรอ่ะ บทสวดอะไรของพี่อ่ะ <laughs> ใช่ไหม ครับโกโกวาโกชิปิกาสมิดา หยุดนะ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับผม โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับ โกโกวาโกชิปิกาสมิดา นะครับมันหยุดนะครับผมโกโกวาโกชิปิกาสมิดา หลายคนอาจจะบอก บทสวดอะไรของพี่ <laughs> ไม่ใช่บทสวดนะครับ มันเป็นตัวมันเป็นคำที่แบบว่าเด็กหุ่นยนต์เด็กมันร้องอะเนาะอะไรนะ ที่แบบก็เหมือนกับนั่นแหละ A E I O U อะภาคไทยอะ A E I O U นะครับผม ไม่รู้ว่าถ้าร้องผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขออภัยนะ บางคนอาจจะบอกว่าสวดอะไรของพี่นะ <laughs> ใช่ไหมอ่านะครับ รู้นะ เอาใหม่นะครับ โกโกวาโกชิปิกาซามิดะ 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 โกโกวาโกชิปิกาซามิดะครับผม โกโกวาโกชิปิกาซามิดะ นะครับผมชนะแล้วนะครับ เราก็เงยหน้าไปมองกกนเด็กได้เฮ้ย มันทะลึ่งนะครับผม <laughs> อย่าดราม่ากันนะ อย่าดราม่ากันนะครับผม ก็ถ้าใครคิดว่าดราม่านะครับก็ <laughs> อย่าว่าผมนะ เพราะว่าแค่แบบเล่นๆเนาะก็โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคครับก็ ก็อาจจะมีด่านที่สองด้วยนะครับ ก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคขอบคุณที่ดูนะครับ ด่านที่สองด่านแกะน้ำตาลนะครับ ก็โอเค มารอลุ้นกันนะครับ